คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่เครื่องบิน Gripen ของเราไปสร้างชื่อเสียงกระฉ่อนโลกในการรบจริงกับเขมร จนเกิดปรากฏการณ์สวีเดนทำไทยใช้เขมรรีวิว จนนำให้ยอดสั่งซื้อ Gripen จากชาติอื่นถล่มทลาย และต่อกันด้วยสิงคโปร์ซัดเขมรยับที่ให้อำนาจรัฐถอนสัญชาติคนของตัวเองได้ง่ายๆ เพียงเพราะคิดต่าง เรื่องนี้โดนคนทั้งโลกประณาม แต่รัฐบาลเขมรก็หาได้แคร์ไม่ และเรื่องสุดท้าย ผลพวงจากความขัดแย้งที่ลามมาถึงเรื่องธุรกิจ เมื่อปั๊มน้ำมันปตทของไทยในเขมรถูกกดดันอย่างหนักจนต้องมีการรีแบรนด์ไปเป็นของเขมรเองในชื่อ พี พี ซี ล่าสุดส่อแววจะรุ่งหรือจะร่วง เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ให้ฟังกัน ขอเริ่มที่เรื่องแรกเลยครับ ผลพวงจากการสั่งสอนเขมรของกองทัพไทยเราในเดือนกรกฎาคมปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ซึ่งพระเอกก็คือเครื่องบินขับไล่ Gripen ของเราที่ได้ออกรบจริงเป็นครั้งแรกของโลก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม
ผลงานของ Gripen น่ะมันยอดเยี่ยมจนไทยเราเองก็อนุมัติสั่งซื้อเพิ่มอีก สี่ ลำทันทีเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วไม่ใช่แค่ไทยนะ ยอดขาย Gripen กับชาติอื่นก็พุ่งขึ้นด้วย ไอ้ปรากฏการณ์สวีเดนทำไทยใช้เขมรรีวิวเนี่ยมันสร้างแรงกระเพื่อมทางการตลาดมหาศาลจริง ๆ เรามาดูกันทีละกลุ่มเลยครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มประเทศผู้ใช้งานปัจจุบัน ที่มี Gripen ประจำการอยู่แล้ว กลุ่มนี้ก็จะมีเจ้าของเทคโนโลยีอย่างสวีเดนเอง บราซิลที่สั่งซื้อล็อตใหญ่ไป สามสิบหก เครื่องเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด ฮังการีกับสาธารณรัฐเช็กที่ใช้วิธีเช่าซื้อ แอฟริกาใต้ และแน่นอนที่สุดคือประเทศไทยของเรานี่เองครับ
แสดงว่าต้องมีกลุ่มที่ตัดสินใจซื้อหลังจากได้เห็นฝีมือ Gripen ของไทยเราใช่ไหมคะ
กลุ่มนี้แหละครับคือไฮไลท์ กลุ่มลูกค้าใหม่แกะกล่องที่ได้แรงบันดาลใจจากเราเต็มๆ สองประเทศที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้คือโคลอมเบียกับเปรูในทวีปอเมริกาใต้ครับ ถ้าจะให้สรุปเป็นตัวเลขกลมๆเลยก็คือ หลังจากที่ Gripen ของไทยเราได้โชว์ของจริงในสนามก็มีคำสั่งซื้อและข้อตกลงที่จ่อจะเซ็นสัญญา จาก สอง ประเทศนี้รวมกันแล้วอย่างน้อย หกสิบสาม ลำเลยทีเดียว
โอ้โห แล้วจะคิดเป็นมูลค่าล่ะคะ
ถ้าคิดเป็นมูลค่ารวมกันจากข้อตกลงของทั้งสองประเทศใหญ่ ๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้จะสูงถึงประมาณ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ยอดเงินมหาศาลนี้มันชี้ชัดว่าทั่วโลกเขายอมรับในประสิทธิภาพของเครื่องบินรบที่เราเลือกใช้ ที่โคลอมเบียเนี่ยจริง ๆ เขาสนใจมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้ว แต่หลังจากที่ได้เห็นผลงานจริงของ Gripen ในไทยเรา มันเหมือนตอกย้ำการตัดสินใจครั้งสุดท้าย มีข่าวจากสื่อท้องถิ่นของเขาเลยนะว่า รัฐมนตรีกลาโหมได้ยืนยันแล้วว่าจะมีการเซ็นสัญญาซื้อขายกันในเดือนกันยายนปี สองห้าหกแปด นี้เลยจำนวนมากถึง สามสิบเก้า ลำเลยทีเดียว
อ๋อ ค่ะ
ส่วนเปรูเนี่ยเขากำลังมองหาเครื่องบินรบใหม่ ยี่สิบสี่ ลำอยู่ แต่ก็ยังลังเล เพราะมีสื่อบางสำนักของเขาตั้งข้อสังเกตว่า Gripen ยังไม่เคยผ่านการรบจริง แต่พอไทยเราเอาไปใช้ถล่มที่ตั้งปืนใหญ่เขมรเท่านั้นแหละ ข้อสงสัยตรงนี้หายไปเลย หลักฐานก็คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองห้า ห้าหกแปด คณะรัฐมนตรีระดับสูงของเปรู ทั้งรัฐมนตรีกลาโหมและรัฐมนตรีต่างประเทศ บินด่วนไปถึงสวีเดนเพื่อเจรจาเรื่องนี้โดยเฉพาะ และสื่อท้องถิ่นของเปรูก็รายงานว่า รัฐบาลได้ตัดสินใจเลือก Gripen แล้ว ด้วยมูลค่าโครงการสูงถึง สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
ถ้ารวมยอดจากทั้งสองประเทศนี่ก็เป็น หกสิบสาม ลำพอดีเป๊ะเลยค่ะ
ซึ่งมันก็เท่ากับว่าไทยทำยอดขายให้สวีเดนไปมากกว่า สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทเลยครับ บอกเลยว่าทางสวีเดนตอนนี้เป็นปลื้มมาก ที่ชัดเจนที่สุดคือท่าทีของรัฐมนตรีกลาโหมสวีเดน นายพอลจอห์นสัน ตอนที่เขาให้สัมภาษณ์หลังการเจรจากับคณะรัฐมนตรีของเปรู เขาบอกว่าการที่กองทัพอากาศไทย ได้นำเครื่อง Gripen ไปใช้ในภารกิจโจมตีจริงที่ชายแดนกับเขมรเนี่ย มันช่วยตอบคำถามที่เปรูเคยสงสัยเกี่ยวกับประวัติการรบของเครื่องบินรุ่นนี้ได้ดีเลย เขายอมรับเลยว่าการใช้งานจริงของไทยเราเนี่ยเป็นใบเบิกทางชั้นดี ที่ช่วยให้เขาขายของได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
แหมไทยเรานี่เป็นพรีเซนเตอร์ชั้นยอดเลยค่ะ
กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่กำลังเจรจาหรือแสดงความสนใจอยู่ อย่างฟิลิปปินส์นี่ก็กำลังประเมิน Gripen แม้จะมีข่าวว่าอเมริกาอนุมัติขาย เอฟ สิบหก ให้แล้ว แต่การที่เห็นไทยใช้ Gripen ในสมรภูมิจริงแบบนี้ มันก็ทำให้ฟิลิปปินส์คิดหนักเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีแคนาดาที่กำลังพิจารณา Gripen เป็นตัวเลือกอยู่ หลังจากที่ข้อตกลงซื้อ เอฟ สามสิบห้า กับอเมริกามีปัญหา และยังมีออสเตรียที่ก็มีข่าวว่ากำลังมองมองอยู่ด้วย
การใช้งานจริงของไทยเรานี่เป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้หลายชาติตัดสินใจง่ายขึ้น
ใช่เลยครับ ผลประกอบการของซาบนี่บีเกินคาดไปเยอะเลย ราคาหุ้นพุ่งขึ้นไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ยอดสั่งซื้อคงค้างก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย ก่อนหน้านี้ซาบเคยพูดแบบถ่อมตัวว่าจะขาย Gripen ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ลำในอีก สิบห้า ปีข้างหน้า แต่หลังจากที่ไทยเราเอา Gripen ไปโชว์ของให้ดูสดๆ เขาปรับเป้าใหม่แบบก้าวกระโดดเป็น สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ลำเลยทีเดียว และยังบอกอีกนะว่าตัวเลขนี้อาจจะยังน้อยเกินไปด้วยซ้ำ มันเป็นการลบจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของ Gripen ที่คู่แข่งชอบเอามาโจมตีว่ายังไม่เคยรบจริง พอไทยเราเอาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง มันก็เลยกลายเป็นข้อพิสูจน์ที่เถียงไม่ได้ แล้วมันยังตอบโจทย์ประเทศที่มีงบประมาณจำกัดด้วย เป็นเครื่องบินสมรรถนะสูง เทคโนโลยีทันสมัย แต่ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการต่ำกว่าเครื่องบินรบค่ายอื่นเยอะ แถมทางซาบผู้ผลิต เขายังมีข้อเสนอเรื่องการถ่ายทอดเทคโนโลยี และการลงทุนในประเทศนั้นๆด้วย มันเลยกลายเป็นแพ็กเกจที่น่าสนใจมากๆสำหรับประเทศกำลังพัฒนา
อนาคตยอดขาย Gripen นี่น่าจะสดใสไปอีกยาวเลยนะคะ
ถ้ามองในแง่ของตัวผลิตภัณฑ์ก็ใช่ครับ แต่ในความเป็นจริงมันมีอุปสรรคใหญ่ ๆ อยู่เหมือนกัน ซึ่งอย่างแรกก็คือตัวรัฐบาลสวีเดนเองนี่แหละ คือสวีเดนเขามีกฎหมายควบคุมการส่งออกอาวุธที่เข้มงวดมาก เขาไม่อยากขายอาวุธให้ประเทศที่มีความขัดแย้งกับเพื่อนบ้าน พอไทยเราเอา Gripen ไปใช้รบกับเขมรจริง ๆ ทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสวีเดนถึงกับออกมาให้สัมภาษณ์แบบแบ่งรับแบ่งสู้ว่าจะอนุมัติการขายล็อตใหม่ให้ไทยดีหรือไม่
มันเลยย้อนแย้งว่าความสำเร็จในการรบของ Gripen เนี่ยมันทำให้มันขายดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นอุปสรรคทางการเมืองที่ทำให้คนขายไม่อยากจะขายเช่นอย่างนั้น
อืม นอกจากเรื่องนี้แล้วยังมีอุปสรรคอื่นอีกไหมคะ
มีอีก สอง เรื่องใหญ่เลยครับหนึ่งคือการแข่งขันกับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ ห้า อย่าง เอฟ สามสิบห้า ของอเมริกา ถึงแม้ Gripen จะเป็นเครื่องบินยุค สี่จุดห้า ที่ดีที่สุดในโลก แต่การที่มันไม่มีเทคโนโลยีล่องหนหรือ stealth เต็มรูปแบบ ก็ยังเป็นจุดด้อยเมื่อเทียบกับ เอฟ สามสิบห้า และอุปสรรคสุดท้ายที่สำคัญคือ เครื่องยนต์ของ Gripen เนี่ยมันเป็นของบริษัท General Electric ซึ่งเป็นของอเมริกา นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ซาบจะขาย Gripen ให้ใคร จะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลอเมริกาก่อนเสมอ ซึ่งอเมริกาก็สามารถใช้สิทธิ์นี้ในการยับยั้งการขาย เพื่อกดดันให้ประเทศนั้นๆ หันไปซื้อเครื่องบินของตัวเองแทนได้ เคยมีกรณีที่เกือบจะทำให้โคลัมเบียซื้อไม่ได้มาแล้ว
อ๋อ
คือ ดังนั้นอนาคตของ Gripen เนี่ยมันเหมือนถูกบีบให้ต้องหาลูกค้าในตลาดเฉพาะกลุ่ม คือประเทศขนาดกลางที่ต้องการของดีราคาคุ้มค่า แต่ก็ต้องไม่ไปมีเรื่องกับใครจนรัฐบาลสวีเดนเขาไม่สบายใจ แล้วก็ต้องไม่ขัดใจอเมริกาด้วย แต่อย่างไรก็ตามการรบครั้งนี้ก็ได้สร้างชื่อให้ Gripen เป็นที่จดจำไปทั่วโลกแล้ว
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วฝั่งเขมรหลังจากที่โดนไทยเราจัดหนักไป เหมือนเขาจะหันมาเล่นงานประชาชนตัวเองแทนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แทนที่เขมรจะไปพัฒนาประเทศตัวเองกลับใช้วิกฤตความขัดแย้งกับไทยเรามาเป็นข้ออ้างในการรวบอำนาจและจัดการกับคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล เขาออกกฎหมายเพิกถอนสัญชาติ ให้อำนาจรัฐในการยึดสัญชาติความเป็นพลเมืองของคนเขมรคืนได้ เรื่องนี้มันเริ่มจากช่วงปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ฮุนเซนออกมาสั่งให้กระทรวงยุติธรรมไปศึกษาเรื่องการถอนสัญชาติ คนที่เขาหาว่าเข้าข้างต่างชาติเพื่อทำลายประเทศ ซึ่งก็หมายถึงคนที่วิจารณ์รัฐบาลเรื่องการรบกับเขมรนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วกระบวนการมันก็เดินหน้าอย่างรวดเร็ว วันที่ สอง กรกฎาคมสภาตามรัฐธรรมนูญก็ให้ความเห็นชอบ วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมสภาผู้แทนราษฎรก็ลงมติเป็นเอกฉันท์แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สามสิบสาม จากเดิมที่เขียนว่าพลเมืองเขมรจะถูกเพิกถอนสัญชาติไม่ได้ ก็แก้ใหม่เป็นว่าการเพิกถอนสัญชาติเขมรให้กำหนดโดยกฎหมาย แล้วหลังจากแก้รัฐธรรมนูญเสร็จวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาของเขาก็ผ่านกฎหมายลูกฉบับนี้ออกมา ด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบเป็นเอกฉันท์อีกครั้งจากสสหนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่มาจากพรรครัฐบาลทั้งหมด
อือหือ นี่มันใช้กฎหมายเปิดทางให้ตัวเองเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับคือให้อำนาจทางการในการถอนสัญชาติใครก็ตาม ที่ถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาทรยศชาติ สมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติ หรือทำอะไรก็ตามที่สร้างความเสียหายต่อผลประโยชน์ของชาติ ซึ่งคำพวกนี้มันเปิดช่องให้รัฐบาลและศาลที่อยู่ข้างรัฐบาล ตีความได้ตามใจชอบ แค่คุณออกมาวิจารณ์รัฐก็อาจจะโดนยัดข้อหาว่าสมคบคิดกับต่างชาติเพื่อทำลายผลประโยชน์ชาติได้แล้ว มันคือเครื่องมือทางกฎหมายในการกำจัดศัตรูทางการเมือง จากเดิมที่แค่จับเข้าคุก ตอนนี้คือลบตัวตนเป็นพลเรือนทิ้งไปเลย
ร้ายแรงถึงขนาดนี้ต่างชาติเขาว่ายังไงกันบ้างคะ
ประชาคมโลกนี่คือรุมประณามกันยับเลย องค์กรสิทธิมนุษยชนใหญ่ ๆ อย่าง Amnesty International ก็บอกว่านี่คือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง ส่วน Human Rights Watch ก็บอกว่ามันเป็นเครื่องมืออันตรายในการปิดปากผู้เห็นต่าง
องค์กรพัฒนาเอกชนในเขมรเองกว่า ห้าสิบ องค์กรเข้าร่วมคัดค้าน แล้วยังมีความคิดเห็นจากสิงคโปร์ด้วยที่เขาให้ความสนใจเรื่องนี้กันอยู่ สื่อใหญ่อย่าง The Straits Times ก็ลงข่าวเรื่องนี้ และแน่นอนว่าสิงคโปร์ไม่เห็นด้วยกับการออกกฎหมายที่คลุมเครือ และให้อำนาจรัฐมากเกินไปแบบนี้แน่นอน
ฝั่งรัฐบาลเขาก็ดูไม่สนใจกระแสโลกเลยค่ะ
ใช่เลยครับเขมรบอกว่ากฎหมายนี้จำเป็นเพื่อชำระล้างความรักชาติ และปกป้องอธิปไตย รัฐมนตรียุติธรรมของเขาถึงกับบอกว่า ถ้าคุณทรยศชาติ ชาติก็จะไม่เก็บคุณไว้ แล้วก็อ้างว่ามีตั้งร้อยกว่าประเทศในโลกที่มีกฎหมายแบบนี้ ซึ่งก็แถนั่นแหละ ที่อื่นเขาไม่ได้มีไว้เพื่อเล่นงานคนเห็นต่างทางการเมืองแบบนี้
ใช่เลยค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายอย่างผลกระทบถึงปั๊มปตทของเรานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็พอเกิดการปะทะกันก็มีกระแสชาตินิยมในเขมรลุกฮือขึ้นมาเลยครับ มีการรณรงค์ให้คว่ำบาตรสินค้าไทย ซึ่งปตทที่เป็นแบรนด์ไทยขนาดใหญ่และเป็นของรัฐวิสาหกิจ ก็เลยกลายเป็นเป้า ผลกระทบมันรุนแรงถึงขั้นที่ว่า ปั๊มปตทบางแห่งจากที่เคยมีลูกค้าวันละ ห้าร้อย คน เหลือแค่ สิบ กว่าคน บางปั๊มต้องเอาผ้าใบมาคลุมป้ายยี่ห้อไว้เลย สถานการณ์แบบนี้มันก็เลยไปเข้าทางกลุ่มทุนการเมืองในเขมร ที่นำโดยนายเตียเซียมน้องชายแท้ๆของรัฐมนตรีกลาโหมเขมรนั่นแหละ ใช้จังหวะนี้นำกลุ่มเจ้าของปั๊มปตทบางส่วนประกาศยกเลิกสัญญา และตั้งแบรนด์ใหม่ขึ้นมาของตัวเอง ชื่อว่า Peace Petroleum Cambodia หรือ พี พี ซี
กะจะเปลี่ยนทุกปั๊มเลยสินะคะ
ใช่เลยครับ ก็ฝันไว้อย่างนั้นแต่ความจริงก็พังไม่เป็นท่า ตอนแรกนายเตียเซียมตั้งเป้าจะเปลี่ยนปั๊มปตททั้งหมดในเขมรที่มีอยู่ประมาณ สองร้อย แห่ง ให้กลายเป็น พี พี ซี ทั้งหมด แต่เอาเข้าจริงณสิ้นเดือนสิงหาคมปี สองห้าหกแปด มีปั๊มที่ยอมหักดิบกับปตทแล้วไปอยู่กับเขาแค่ สามสิบห้า แห่ง เท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่งก็คงอยู่กับปตทต่อไป งานนี้นายเตียเซียมถึงกับโพสต์ Facebook ตัดพ้อเลยว่ารู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องนี้มาก
ชาวเขมรนี่เขาว่ายังไงกันบ้างคะ
โอ้โห ในโลกออนไลน์นี่เดือดเลย ฝั่งที่สนับสนุน พี พี ซี ก็จะออกมาสรรเสริญยนยอเจ้าของปั๊ม สามสิบห้า แห่งว่าเป็นผู้กล้าที่ยืนหยัดเพื่อชาติ แล้วก็ไปด้อยค่าปั๊มที่เหลืออีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่งว่าไม่รักชาติ ยังคงเกาะแบรนด์สยาม ยอมให้เขาดูถูก มีการเรียกร้องให้คนเขมรเลิกเติมน้ำมันปตทที่ไม่ยอมเปลี่ยนแบรนด์ด้วย ส่วนอีกประเภทก็มาแนวเสียดสีรุนแรงเลย บางคนก็บอกว่าในบรรดา สองร้อย สถานีมีแค่ สามสิบห้า แห่งที่เลิกสัญญากับไทยก็ขอให้พวกเขาโชคดี ส่วนพวกที่ยังสนับสนุนไทยก็หวังว่าจะได้ระเบิดจาก เอฟ สิบหก มาประดับร้าน หรือบางคนก็มาแนวเศร้าๆว่าอีก หนึ่งร้อยหกสิบห้า แห่งยังคงส่งเงินไปให้ไทยซื้อ เอฟ สิบหก มาข่มเหงเรา
แล้วในมุมมองทางธุรกิจ อนาคตของ พี พี ซี จะเป็นยังไงคะ จะเจ๊งไม่เป็นท่าหรือเปล่า
ในระยะสั้นอาจจะไปได้ด้วยกระแสชาตินิยมครับ แต่ในระยะยาวนี่ดูท่าจะไม่รอด เพราะหนึ่งคือเรื่องของราคา นายเตียเซียมประกาศว่าจะไม่นำเข้าน้ำมันจากไทย แล้วจะหันไปนำเข้าจากบริษัทใหญ่ของอเมริกาแทน ซึ่งต้นทุนจะแพงกว่า แล้วจะมาขายในราคาที่สู้กับปตทที่มีสาขาเยอะกว่าและถูกกว่าได้ยังไง สอง คือจำนวนสาขาที่มีแค่ สามสิบห้า แห่ง เทียบกับปตทที่มีเป็นร้อยมันเทียบกันไม่ได้เลย
จริงค่ะ
และ สาม คือความท้าทายเชิงโครงสร้างครับ การทำธุรกิจในเขมรมันมีอุปสรรคเยอะมากสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ ทั้งการเข้าถึงแหล่งเงินทุน กฎระเบียบราชการ การแข่งขันที่รุนแรง ส่วนทางปตทของเราก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมาก ผู้บริหารของ พี ที ที โอ อาร์ ออกมาบอกว่า ธุรกิจในเขมรมีสัดส่วนแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมทั้งหมด และการยกเลิกสัญญาก่อนกำหนดก็ต้องมีบทลงโทษตามกฎหมาย เดี๋ยวกระแสมันก็ซาไปเอง แล้วทุกอย่างก็จะกลับมาวัดกันที่คุณภาพและราคาเหมือนเดิม ซึ่งตรงนี้ปตทมีความพร้อมมากกว่าเยอะ อนาคตของ พี พี ซี ก็เลยมองเห็นแววเจ๋งสนิท กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและมินสวัสดี